ไป
ปล่อยฉันนะปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยฉันปล่อย
ไป
ปล่อยนายเป็นใครฉันยังไม่รู้จักนายเลย
ไม่ต้องพูด
นายเป็นใครฉันยังไม่รู้จักนายเลยนายเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นพี่ชายยังไง
ปล่อยช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อย
ใครเธอโดดเรียนออนไลน์ล่ะ ฮะไป
ปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อย
นายทำอะไร
อ๋อพี่ เนี่ยน้องสาวผม เขาไม่ตั้งใจเรียนโดดเรียนออนไลน์แม่เลยให้ผมมาตามกลับบ้าน
อ๋อ ถ้าเป็นน้องผมนะ ผมตีไปนานแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ตั้งใจเรียน
ครับพี่ผมไปก่อนนะครับไป
ปล่อยปล่อยฉันนะปล่อยพี่พี่ช่วยด้วยพี่พี่ช่วยด้วย ปล่อยปล่อย
คุณคะ ถ้ามีอะไรผิดปกติ คุณช่วยไปจับผู้ชายคนนั้นไว้หน่อยนะคะ
ช่วยด้วยพี่ พี่ช่วยด้วย
ได้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปล่อยฉันนะปล่อย
เดี๋ยว นี่นายเป็นใครอ่ะ
แล้วคุณล่ะเป็นใคร
ฉันเป็นใครอ่ะไม่สำคัญหรอก แล้วนี่น้องสาวนายเหรอ
เขาโดดเรียนออนไลน์ไม่ตั้งใจเรียนแม่เลยให้ผมมาตามกลับบ้าน
ไม่ใช่นะคะพี่หนูไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำพี่ช่วยหนูด้วยนะคะ
ฉันเป็นพี่ชายยังไง ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้จักพี่เพราะไม่อยากกลับบ้านเลยนะ
ถ้านี่น้องสาวนาย งั้นน้องเขาชื่ออะไรล่ะ
อืมเขาเขาอืมเขาเขาชื่อไมค์ อืม เดี๋ยวแม่เขาก็มารับแล้วผม
เดี๋ยว นายจะไปไหน
กลางวันแสกๆนายยังกล้าทำแบบนี้ คนแบบนายควรเข้าไปอยู่ในคุก
ผมขอโทษครับพี่ผมไม่กล้าทำแล้วครับ
ไม่ต้องมาขอโทษหรอก ไป
พี่ปล่อยผมไปเถอะครับ
ไป